มาทานอาหารบ้านคุณแม่นะคะ เพื่อนๆอ๋อวันนี้คุณแม่ก็ทำกับข้าวรอเยอะแยะเลย
เห็นแล้วก็ เห็นแล้วก็รู้ว่าอร่อย
โอ้ยใช่
อะไร
ดูดีเนาะสะอาดสะอ้านน่าทานนะเจ๊แกเป็นเชฟด้วยอร่อยนะ นี่หมูอบน้ำผึ้งนะคะ
Have Thai food also.
แล้วก็ฟรุตตี้แล้วก็
มีไทยฟู้ดด้วย
อะไรก็ไม่รู้พี่ไม่รู้แล้วมีอาหารโอ้ Mom a lot thank you wow thank you mom beautiful ค่ะ
อันนี้อะไร น่ากิน
Ja, trifle nog.
<laughs> Thank you honey
Hè? Ja, ek het pakkies uit daar vir trifle.
thank you love
Ek het nog nooit eens die borde uitgehaal, hulle kos daar in.
อลังการ
ยายทำรอ โอ้ยมืดวิดีโอเจมืดหมดเลย เอาเลยค่ะเพื่อนๆเต็มที่เลยนะคะ ไปเที่ยวสวนสัตว์กันเหนื่อยโรยลานะคะ วันนี้ ก็หิว
Hulle het bokse prawn gekoop en dit by die huis
อันนี้อะไร
หิวมาก
gelos.
แครอท
Ja, Wat nou?
น่ากิน
Hulle het bokse bokse prawn gekoop wat ons moes gaan gaar maak daarso en het hulle by die huis gelos.
น่า กินจ้ะน่า กิน
<laughs> Oh, shame.
หมูค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์หมู
อันนี้อร่อย มันอร่อย
เออมันน่าอร่อยเราเห็ดแซ่บแซ่บเลย
โอ้มันอร่อย เคยกิน
มายองเนสเขาใส่มายองเนสนะ เออ จะเคยกินบ่ได้
เคยกินกับฝรั่ง
เออฝรั่งกับมาก
ตึงหมักตึงหัวมันแสบ
ใช่ อันนี้อร่อย Honey thank you mom look good everyone love so much
Thank you so much.
thank you mom <laughs>
No.
Yeah, one more <laughs> I need more
<laughs> Oh, take more.
I need more sad
ไอ้นั่น
อันนี้ก็อร่อย อร่อยไหมเธอ เอออันนี้ก็อร่อย
อันนี้ก็อร่อย
จริงเหรอฉันกินไม่เป็น
อันด่าเขาทำไม อันด่าเขาแล้ว
เอาเธอ เอาเนี่ยช้อนเธอเนี่ยเอาไป <laughs> Daddy what you wanna eat เหรอ May I help you honey Daddy I help you เห รอ
Back for me.
Okay I do So my honey นะ a lot Thank you ค่ะ
Happy Christmas, hè?
Happy Christmas yeah
Merry Christmas.
ไปไหนวะ นี่นะต้นมีด ย้ายครบแล้วใช่ไหม
แล้ว
โอเค โอ้ยแต่นี่ชิ้นใหญ่มากเลย Big one นะ Daddy is okay
เอาก็ส้มกับนี่ไงคะ
Mom make very beautiful very nice food Oh very happy Cheese นะ love you want ไหม
Mm-hmm.
อุ้ยนี่ก็อร่อยหวานได้หมูหวานเลยก็คืออันคืออันกุนเชียงบ้านเฮาได้ตัวนี้นะเป็นกุนเชียงเลยนะหวานเฮ้ย
ยัง
ฉันจะกินไม่หมดอ่ะฉันกินชิ้นเล็กดีกว่า เอา Happy thank you ค่ะ Can we start brother come check
I've got check.
art yes มาต่อกันด้วยอะไรนะคะ <laughs> คุณแม่ทำไว้รอนะคะ
ต่อกันด้วยขนมเค้กค่ะ
เค้กขนมหวานได้รสอะไรเนี่ยมะพร้าวโคโคนัท ใช่ไหมแม่
อันนี้รสช็อกโกแลตใช่ไหม
เนี่ย
อันนี้อันนี้รสช็อกโกแลตค่ะ
ฮะ อ๋อว้าวแล้วอ๋อ
อร่อย
อร่อยมาก Thank you mom.
Thank you so much. Happy Christmas.
กำลังจะกลับบ้านนะคะ
Marius, Marius also had one of those tortoises, but the dog ate it.
<laughs> มาเที่ยวหาคุณแม่ค่ะวันนี้ทานข้าวเสร็จแล้วก็จะพาเพื่อนๆกลับบ้านค่ะ คุณพ่อคุณแม่รอส่งนะคะ กลับบ้านนะคะ คุณยายกินข้าวอิ่มแล้ววันนี้ก็ห่อกลับด้วย ห่อกลับด้วยนะคะ
Oor 'n week dan word
วันคริสต์มาสก็ไปเที่ยวสวนสัตว์เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาทานข้าวบ้านคุณพ่อคุณแม่ หลังจากนั้นเราก็จะกลับบ้านกันค่ะ ทุกคนสนุกนะคะ วันนี้มีความสุขมาก ขอบคุณค่ะ เจอกัน